สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องอดามาตามแม่กุลพี่น้อง แม่กุลฝันคักเลยคนคันแหน่ฝันดีฝันว่ามีผู้บ่าวเอาแหวนมาให้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นมาให้แม่น้องอดากับแม่นนทิยาตีเลขให้พี่น้องเพิ่นตีบ่เป็นเพิ่นว่าฝันดีคักเพิ่นว่าฝันคักฝันแหน่ฝันผู้บ่าวเอาแหวนมาให้พี่น้องเพิ่นว่าตีเลขให้เด้อเพิ่นว่าพี่น้องเฮากลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
หยังก็คือแล่นสโลว์โปรโมชั่นมาแต่ทางพุ่นเป็นหยังคือแล่นคักแล่นแน่
ฝันละแป้งฝัน
อืม
ฮะ
ฝันว่า
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าได้แหวนสองวง
เอา
แหวนมันเป็นแหวนคู่แหวนแต่งงาน เขาเอามาให้เมื่อคืน
จ้า
บ้านเลยสวมเบิ่งแหวนงามงามสวรรค์ว่าซั่นแหวนลงนี่งามแล้วเอามาสุบเข้าแหวนวงที่สองยังงามกว่าเก่า
แหวนหยังแหวนทองบ่
แหวนทอง
ฝันสมจริงสมจัง
ฝันสมกินสมจังอีหลี
ตื่นขึ้นมาบัดแม่นความฝัน
เออ
ผู้ใดล่ะเอามาให้
จักผู้ใดเอามาให้
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
จ้า
แหวนทอง
จ้า
โอ้ยเสียดายเนาะ
เคยฝันแบบนี้บ่
บ่จ้า
ถ้าแม่กุลตีแม่กุลสิตีเป็นโตใด
จักเด้อบาด
บ่รู้ว่าสิตีโตใดเลยแล่นมาหาพวกหนูนี่บ่
จ้า
ฮู้ข่าวว่านนทิยากับแม่น้องลดาอยู่นี่แล่นเลย
จ้าได้ยินข่าวแม่น้องระดาอยู่นี่ก็เลยมานี่จ้า
เลยอยากให้ตีให้
จ้า
เจ้าตีเป็นหยังเจ้า
แม่ โอ้ยคันเว้าเรื่องนนทิยาเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ก่อนนี่เฮ็ดงานอยู่บริษัทขอนแก่นแหอวนเนาะคันฝันว่าได้ใส่แหวนนี่คันมันมีเงินเนาะทุ่มเลย
เจ้าผู้ตีแม่นนะ
เลขมันจะออก05 50บ่ซื้อก็ได้คันนนทิยาฝันเด้มันจะออก 05งวดนั่นสัมภาษณ์น้องอีหยังอยู่บ้านนครไหมน้อง
อืม
จักซื้อตาบ่ซื้ออะไรจักซื้อตาบ่จ้ะ
น้องต้า น้องต้าน้องต้าน้องต้า
ออกสามตัวตรงๆเลยงวดนะ
เขาฝันว่าเขาไปมีคนพาไปเลือกแหวนอยู่ร้านทอง เอาใส่มือให้เลย ก็เลยตีเขาเป็น4เนาะเด็กน้อยรุ่นม.5 ม.6แหมตอนนั้นแหมก็เลยตี405เลขออก405ตรงๆเลย ออกแบบบ่มีเงื่อนไขเลยบอกว่า50บ่ต้องซื้อ
อืม
ซื้อ 05 เลยบ่จ้ะ
แต่ว่า แม่กุลกับน้องต้านี่สิคือกันบ่คนบางคนมันสิมีสองลัทธิเนาะ
แม่นๆจ้ะ
ฝันว่าได้ทองลัทธิหนึ่งมันอาจจะออก ตามที่เฮาตีลัทธิหนึ่งได้เขียนเลขไว้บ่แม่กุล
บ่จ้า
ก่อนจะฝันน่ะ
บ่ได้เขียนจ้า
บ่ได้เขียนเลขไว้บ่
จ้า
คันเขียนเลขไว้ประโยคนึงคือเลขจากเข้าตัวที่เฮาเขียนไว้
อืม
ประโยคที่สองคือ บ่ได้เขียนเลขไว้อาจจะตีเป็นตัวเลขอาจจะตีมือเป็นห้าแหวนเป็นศูนย์จั่งซี้ล่ะนนทิยาตีแต่ว่าแม่กุลนี่บ่ทันเฒ่าอาจจะเป็นสี่อยู่แม่นบ่แป้ง
จ้า
อาจจะเป็น405จั่งซี้แต่ว่าแม่กุลบ่ตีเลยแม่นบ่
บ่จ้าตีเดียวบ่เป็น
ตีเลขบ่เป็น
ตีบ่เป็นตีให้เพิ่นเลย
มันสิเป็นคือตอนอันน้องต้าฝันบ่น้อ
เอาบักลิทธิคนบ่คือกันเด้จ้ะ
น้องต้าฝันว่าได้ใส่แหวนวงหนึ่งเนาะแหวนทองนนทิยาตีให้405เนาะออกตรงๆเลยแต่ว่า FC บ่ได้ลงทุน
แต่ว่าลูกพี่พูดถึงว่าคำเป็นงวดที่แล้วเนาะฟันว่าได้แหวนจังซี่สองวงฟ้าก็00ตัวนั่นแหละ
แม่นตีได้ประโยคนึงคือ 00 อาจจะเป็น500เนาะมือเป็นห้าเนาะ
มันเพิ่นออกไปแล้วบัดนี้ แม่นจ้ะ
มือเป็นห้าแล้วก็แหวนสองวงเนาะแต่ว่ามันตีได้สองอย่างเด้อหนึ่งแม่กุลเป็นผู้หญิงอาจจะเป็น405บัดนี้แหวนมันสองวงอาจจะเป็น205จั่งซี้ถ้าเลขสองตัวนี่แม่นบ่แม่นบ่ยายสองเนาะเป็น205เป็น405ตั้งใจฟังขนาดเลยตีให้แล้วสิซื้อบ่นี่
เพิ่นฟันได้พี่น้องแต่เพิ่นซื้อบ่เป็นแล้วก็สองเพิ่นตีเลขก็บ่เป็นแม่พี่น้องเพิ่นเลยให้แม่นนทิยากับแม่น้องอดามาตี
ดีใจแห้งแทบบ่อยากตื่นเลยแม่นบ่
กินข้าวไปเจ้า
กินแล้ว
ในฝันผู้บ่าวสิเอาให้
ยิ้มยิ้ม <laughs> มีเลขสไนได้นี่
ผู้บ่าวติ ว่าแล้วในฝันผู้บ่าวเอาแหวนให้ดินี่
มีเลขสไนยาย <laughs> สาวโสดเนาะ
ผู้บ่าวเอาแหวนให้สิบ่อยากบอกแล้วเนาะอยากอาย
บ่อยากบอกอยากอายเว้าอ้าว
ผู้บ่าวเอาให้เนาะ
สาวโสด ตัวว่าน้ำสาวโสดนะ
สี่ สิตีเป็น405
มาตื่นแต่ตี 3
แล้วก็มันสองวงก็สิเป็น205ถ้าผู้บ่าวเอาให้ก็สิประโยคนึงคือ505เนาะผู้ชายเอาให้เนาะบ่ทันเฒ่าเด้เนาะ
บ่
ฝันอยู่ฝันกินอีกแล้วผู้บ่าวเอาแหวนมาหมั้นบ่คือแม่คุณดีใจแฮงตีเลขบ่เป็นแล่นหาผู้ตีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเลขสองตัวนนทิยาตีให้แค่05ตัวเดียว
ก็สิใจรักกันเนาะเพิ่น
โอ้ยฝันแท้สรรหาแท้ว่าคันฝันว่าคันแม่นตัวนนทิยาฝันนี่คันฝันว่าได้ใส่แหวนยามใดมันออก05มันบ่เคยออก50แต่ว่าคนอื่นมันสิคือกันบ่ตอนนั้นน้องต้าฝันก็ฝันว่าได้ใส่แหวนนนทิยาก็ตีให้405มันก็ออก405บัดนี้แม่กุลเนี่ยแม่กุลมันสิแม่นคือคนอื่นบ่คนมันฝันนี่แต่ละคนมันสิบ่คือกันเดะบางคนก็ฝันแม่นบางคนก็จะบ่แม่น
แม่น
ในเคสนี้แม่คุณฝันว่าได้แหวนสองวงใส่มือเลยเป็นแหวนทองนนทิยาตีให้แบบนี้แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง
กี่คน
FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะนนทิยาตีได้405หรือ205ผู้ชายเอามาให้คือ505นะคะแต่ว่าเลขสองโตตี05หางเดียวโคโลพี่น้องเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงแม่กุลเพิ่นก็ตีบ่เป็นนะแล่นมาอย่างเดียวแม่น้องระดาตีแบบเดียวกันบ่
โอ้ยเขาว่างวดที่แล้วเขาว่าบอก00เขาก็ตี00เท่านั้นแล้วเนาะ
อันมันเป็นหยังลม
เมื่อนี้ลมแห้งพี่น้องมันใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วเนาะเจ้าก็ได้
เออแม่นๆ
ใกล้สิเกี่ยวข้าวพี่น้องเริ่มหนาวแล้วเด้อ
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง FC นนทิยาอาจจะโชว์ครั้งเดียวนะคะจะบ่โชว์บ่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้กดหลายหลายเนาะย้านบ่ย้านหยังดอกย้านปลิวย้านช่องปลิว
อันช่องปิว
สิมานับหนึ่งใหม่นี่โอ้ย
มือนางไห้แงกๆแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จักสิไปเฮ็ดจั่งใด
มันยากเอาเงินให้เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็ยังอยากให้ใส่ซองบ่ได้อันพี่เดี๋ยวนี้จ้ะมันยากมันบ่คือเก่า
แม่น หนึ่งอยากใส่ซองสองบ่อยากให้อ่านรายชื่อ
อ่านละมันลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ผู้ลางคนก็อยากให้เราอ่านย้านเงินบ่ถึงมือแต่ว่ารับประกันเว้าผ่านช่องผ่านคลิปนี้เลยเด้อค่ะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนถึงช้าถึงเร็วก็คือก็ถึงคือเก่าไอ้
ไปกันหมดถึงมือ
FC โอนมาฝากให้แม่เดี่ยวอยู่นี่ก็เป็นเงินประมาณ300ก็สิไปให้มื้อนี้นะคะสำหรับ FC ที่อยู่ต่างประเทศฝากมาให้น้องแท็กเตอร์กับแม่บายนี่มาอีกรอบนี้เป็นรอบที่2หรือที่ 3เนาะก็
แท็กเตอร์ ที่ 3แล้วเด้พี่น้อง
2,000 กว่าก็จะไปมอบอาจจะเป็นงวดต่อไปเนาะ
แม่นจ้ะ
งวดนี้เพิ่นถ่าย3รอบแล้วก็อยากให้ผู้อื่นถ่ายนำเนาะเพราะว่าคลิปมันก็หลาย
แม่น คำ
อาจารย์นั่นอาจารย์นี่ให้เราเป็นสะพานบุญให้เราก็ต้องให้คนอื่นเอาคลิปผู้อื่นลงนำบ่แม่นเอาแต่คลิปแม่บายกับน้องแท็กเตอร์อย่างเดียวก็บ่ไหวเนาะต้องใจเพิ่นใจโตเนาะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เป็นคนกลางเฮ็ดใจลำบากบ่
อืม แม่นๆจ้ะ แม่น อืม แม่นจ้ะ
จั่งแม่น้องระดาเอาหนักใจอิหยังเขาเจ้าคอมเมนต์อิหยังเอาเว้าผ่านก็ได้เด้อ
โอ้ย มันก็หลายๆอย่างแหละพี่น้องเอ้ยบางทีก็ว่าโอ้ยถามเลขน้องนาดาอันถามอย่างงี้มันบ่แม่นดอกก็จะว่าจั่งซี้แม่จ้ะ
อืม
คำเฮาบ่ถามจังซี้เนาะพี่น้องคำเฮาเว้าเอาอันสมมุติเราบอกหน้ากล้องแม่นบ่จ้ะบอกหลังกล้องหลังไมค์จังซี้บัดเฮาบ่เว้าเอาผัดว่าเฮาเว้าว่าย้านเฮาสร้างภาพจั่งซั้นจั่งซี้แม่จ้ะเฮาก็อยากให้เบิ่งว่าเวลาเราบอกเลขบอกแบบใดจังซี้แม่จ้ะบางทีเฮาก็ต้องถามเอาบางทีมันก็บอกเองพี่น้องบางทีบอกเองเฮาก็ตั้งกล้องบ่ทันแหม
บอกหลังกล้อง แม่น แม่น การถ่ายคลิปกับน้องระดานี่ถ่ายยากเด้อพี่น้อง
อืม ยากคืออย่างเด็กน้อยนะ
ยามเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นจั่งให้ถ่าย
อืม
ถ้าเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นบ่บอกเพิ่นบ่ให้ถ่ายมันก็เป็นการที่จะตั้งกล้องยากผู้ลางคนจะว่าเรานู่นนี่นั่นเนาะ
อืม อืม
มันยากอีหลีบางทีเพิ่นก็คือเว้าเล่นบางทีก็
อืมบางทีก็คือว่าเล่นเนาะ
สมเหตุสมผลเพราะว่าเด็กน้อย
อืม เด็กน้อยนะพี่น้อง
บางครั้งเพิ่นก็มีแนวทางเพิ่นเว้าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเราก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางทุกคลิปทุกคลิปบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
อืม ของลูกข้อยก็สิห่วยต้มใส่น้อยยายกุลแม่นบ่ยายกุลงวดนี้ลงทุนบ่เจ้าจะลงทุนบ่
อืม
ลงทุนบ่ผู้ฝันนี่
บ่ลงทุนดอก มันสิออกบุญนี่ก็300
เอายังเจ้ายังทันออกติบุญ
คนละ 300
ถ้าจะออกบุญอยู่งานมัน
บุญมื้อใดบุญมื้อใด
บุญมื้อใด
วันที่1ทอดวันที่ 2
ไม่บ่แม่นเฮาสิมา
ฉลองเด้อ
ฉลองมื้อวันที่1อยู่นี่บ่
ถูกเลขแล้วแล้วก็ฉลองมีหมอลำอีกตอนเย็นนั่นบ่แม่กุล ตอนเย็นมีหมอลำอีก
แสดงว่าแม่กุลนี่เป็นผู้ฝันอย่างเดียวบ่ลงทุนให้
หมอลำก่อน
FC ลงทุนเนาะ05หางเดียว
ย่านมันลงทุนเลยย่านมันบ่เคยได้เนาะ มันก็เลยเป็นจังไดเทื่อละ 300เทื่อละ500ก็ลงทุนไปแล้วบ่ถือจักเที่ย
แต่เอา แล้วฟันเอาโลดเจ้าจ้ะ
ถือจักเที่ยพอได้มันแค่นี้
ฝันฝันดีกระด้อเนาะ ฝันว่าได้แหวนทอง ต้องมีแนวใดล่ะเลขบ่ได้เขียนไว้เลยแม่นบ่
บ่ได้เขียนไว้
คันเขียนเลขไว้ว่าเลขสิเข้าแล้วอันนี้เลขบ่ได้เขียนเลยบ่ มีตัวเลขในใจเลยแม่นบ่แม่กุล
อืม
อ้าวสรุปว่าเลขเพิ่นบ่ได้เขียนเด้อค่ะเพิ่นฝันว่าได้แหวนสองวงนนทิยาว่าเพิ่นเป็นสี่ ใส่แหวนนี่จะเป็นศูนย์นะคะมือเป็นห้าเป็น405นะคะ อีก สามตัวหนึ่งก็คือ205อีกแบบหนึ่งกับผู้ชายเอามาให้ก็เป็น505นะคะทั้งหมดทั้งมวลเลขสองตัวตัดให้หางเดียวคือ05นะคะ ขอบคุณแม่กุลหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ FC โชคดีแนวทางของแม่กุลนะคะ
สาธ
คุณนะ
ุ
ให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำเด้อ FC ผู้เพิ่น
สาธุ